สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาดูการผ่าจาวตาลจ้ะ หรือว่างอกตาลนะจ๊ะ <laughs> แบบเนี้ยจ้ะ ไปเก็บมาจากต้นจ้ะ ที่มันร่นๆแล้วมันงอกอยู่ใต้ต้นนะจ๊ะ เก็บเอามาพักไว้ประมาณครึ่งเดือนจ้ะ แล้วเราก็จะมาทำการผ่าเอางอกมันข้างใน หรือว่าเขาเรียกกันเป็นว่าจาวตาลนะจ๊ะ เก็บมาได้เยอะอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เยอะอยู่จ้ะ ในกระสอบนี้ก็มีจ้ะ ในนี้ก็มี ในนี้จ้ะ เราจะผ่าแล้วก็เอามาเชื่อมมาจ้ะ อันนี้ที่ผ่ามั่งแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ผ่ามั่งแล้ว เรามาผ่ากันต่ออีกหน่อยหนึ่งจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ มาช่วยกันผ่านะจ๊ะ ผ่ายากจ้ะมันแข็ง ต้องระวังมือด้วยจ้ะ โอ้ย เจ็บมือ โอ้ย เหนียวมากเลย ผ่าดูข้างในกัน ข้างในเต็มดีจ้ะ เนื้อสวยเลย เต็มเลยจ้ะ สวยงาม ไปเดี๋ยวเรามาผ่ากันต่อดีกว่าจ้ะ ผ่ากันให้ได้เยอะๆ เดี๋ยวค่อยไปเชื่อมทีหลัง <laughs> หวาน ผ่ากันต่อได้เยอะๆ จากนั้นเราก็มาเชื่อม นี่จ้ะ แตก เป็นลูกแบบนี้ คือเม็ดตาล คืองอกตาล แล้วก็ผ่าออกมากว่าจะมาได้แบบนี้ โอ้โห ยากมาก แล้วก็กว่าออกจะมาได้เม็ดไหนเป็นงอก ยิ่งยาก แล้วก็กว่าจะมาได้เต็มถาดอย่างนี้ ยิ่งใช้ความพยายามความอดทนอย่างมากมายเลย กว่าจะได้กินแต่ละเม็ด
<laughs> กว่าจะได้เนาะ
จ้ะ มาจ้าเรามาทำการล้างจาวตาลกันจ้ะ ใช้สกอตไบรท์อันใหม่นะจ๊ะเอามาทู่จ้ะ ทู่ล้าง ตรงที่มันมีเป็นเมือกๆข้าวๆอ่ะจ้ะทู่ล้างให้สะอาดเลยนะจ๊ะ ให้เมือกข้าวๆมันสะอาดออกอ่ะจ้ะ อันนี้ล้างสะอาดดีแล้วจ้ะไปเราไปต้มกันจ้ะต้ม ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะจ๊ะนี่จ้ะ นี่ตั้งน้ำ ไม่ต้องเดือดก็ได้จ้ะ ตั้งน้ำไว้เราก็เทจาวตาลลงไปเลยจ้ะ
ตั้งพอ อุ่นนะจ๊ะ
ต้มประมาณ15 นาทีนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะต้มประมาณ15 นาที ค่อยๆคนนะจ๊ะคนแรงเดี๋ยวจะแตก เราปล่อยไว้ให้เดือดจ้ะ จ้ะ เพื่อที่จะหล่อไปเชื่อมอีกรอบหนึ่งจ้ะ เรามาเชื่อมกันจ้า ตั้งน้ำ ใส่ใบเตยจ้ะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายจ้ะ จะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้จ้ะน้ำตาลทรายแดงก็ได้จ้ะ แล้วแต่ความชอบจ้ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยใส่จาวตาลลงไป นี่จ้ะจาวตาลที่เราต้มแล้ว ใส่ลงไปเลยจ้า เชื่อมต่ออีกหน่อยจ้า ต่ออีกจ้า นี่ได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว